สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ True BUFC TV สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ อี พี สิบสี่ รายการที่จะคอยอัปเดตความเคลื่อนไหวเบื้องลึกเบื้องหลังของนักเตะแข้งเทพ True Bangkok United ในทุกสัปดาห์ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้าง ช่วงแรกพบกับบรรยากาศความอบอุ่นและสนุกสนานกับ Euro Cake Football Clinic โดย Euro Cake ร่วมกับ True Bangkok United สานฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนแข้งเทพรุ่นเยาว์ โดยน้องๆที่เข้าร่วมฝึกทักษะฟุตบอลจากผู้ฝึกสอนชุดเยาวชนของแข้งเทพและเหล่าสตาฟโค้ชระดับมืออาชีพของสโมสร และน้องๆได้พบกับทูชนานันท์ป้อมบุตรผา และอ้นพุทธินันท์วรรณศรีอีกด้วย เรามาพูดคุยกับรุ่งรัฐ ภูมิจันทึกที่ลงครบ หนึ่งร้อย นัดให้กับแข้งเทพ ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ด ว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง และการวางแผนในอนาคตเป็นอย่างไร
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่เล่นให้กับสโมสรครบหนึ่งร้อยนัดแล้ว
ก็ดีใจครับ ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่ง ก็คือเป็นเป้าหมายของทุกคนใช่ไหมที่ว่าอยากจะตั้งเป้าไว้สักหนึ่งร้อยนัดอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจครับที่ได้ทำ แล้วก็เป็นแมตช์หนึ่งร้อยที่ได้สามคะแนนด้วยครับ ก็รู้สึกยินดีครับ แล้วก็ดีใจครับ
อะไรเป็นแเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ให้ให้ปิ้นเขาเรียกว่าอะไรกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงได้อีกครั้ง
แรงบันดาลใจครับ ก็ไม่มีนะ ก็ ก็คือช่วง เป็นช่วงที่ยังไงล่ะ เป็น เป็นเจน เจนของรุ่น รุ่นผมอย่างเงี้ย เอ่อ ที่เป็นซีเนียร์ มันความเข้าใจเกม ความ เอ่อ สนิทสนมกัน มันเลยทำให้ เอ่อ ภายในทีมอะครับ เวลาแข่งขัน หรือว่าเวลาฝึก ฝึกซ้อมอย่างเงี้ย อืม มันทำให้ออกมาดีครับผม
คิดว่าแบบเอออันนี้คือส่วนสำคัญเลยไหมที่ทำให้ทีมอะพุ่งเขาเรียกอะไร
มีผลงานที่ดี
เออเออเออ
ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว
ใช่ใช่
ก็มีส่วนอย่างมากครับ เพราะว่า เอ่อ เราสนิทกัน เรารู้ รู้ รู้ เอ่อ ทักษะการเล่นของแต่ละคนว่าคนไหนถนัดด้านไหน คนไหนมีหน้าที่ตรงไหน ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ในสนามอะมันเล่นง่ายขึ้น
อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานได้เห็นช่วงเวลาทั้งประสบความสำเร็จและผิดหวังบทเรียนสำคัญที่คุณได้เรียนรู้ระหว่างทางมีอะไรบ้าง
ผมว่าความผิดหวังมันก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปนะครับ คือความผิดหวังมันก็ทำให้เรารู้เหมือนกับบาง บางอย่าง บางเรื่องหรือช่วงระยะเวลาที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย เรา เราจะรู้ว่าสมมติว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างเงี้ย เราก็ต้องเพิ่ม เพิ่มโฟกัส เพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความผิดพลาดหรือว่าที่จะต้องเล่นในเกมใหญ่ๆอะ ให้ความผิดพลาดมันน้อยลง แล้วก็เล่นในแบบที่ ที่เราเป็น
นึกถึงช่วงเวลาดีๆอะไรบ้างมีไหมร้อยนัดอะระหว่างร้อยนัดที่อยู่ทีมหรือตลอดระยะเวลาที่อยู่ทีมมา
ก็ช่วงเวลาที่ชนะแหละครับ แค่นั้นแหละ ก็มีแค่ช่วงเดียว เวลาที่ชนะแล้วแบบ เอ่อ เวลายิงประตูได้ แล้วมาถ่ายรูปร่วมกัน กับแฟนบอลด้วย แล้วก็ในสนามด้วยที่เวลาจะเห็นพวกเราแบบ มี บางช่วง ไม่ลูกแรกก็ลูกสองที่จะต้องมารวมตัวกันสิบคน
ก็คือรวมตัวกันถ่ายรูปสิบคนเวลายิงประตูได้ คิดจะชวนไอ้ไม้มาด้วยไหมบางทีอะ
ถ้ามันมาทันนะ ถ้ามันถ้ามันไม่โดนใบเหลืองก่อนนะ ถ้ามันกลับตำแหน่งไม่ทันเพราะมันต้องมาไกลไง ให้มันอยู่นั่นแหละดีแล้ว เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอา
เคยถามเคยถามไม้ไหมว่า อยากไหมหรือเจแบบเอออยากมาถ่ายรูปเลยไหมมีไหม
ไม่ได้ถามไม่เคยถามนะ มันไม่น่ามาหรอก เพราะว่ามันเป็นเป็นตัวสุดท้ายไง มันคงไม่อยากวิ่งมาหรอกมั้ง
คำถามต่อไป เรามองเป้าหมาย ของเราส่วนตัวและทีมยังไงในฤดูในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี้ยต่อจากนี้ไป
สำหรับผมอะสำหรับผมมอง เป้าหมายแมตต์ต่อแมตต์ครับ เพราะว่าตอนนี้ เรามีรายการที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรายการ เอ เอฟ ซี ซึ่งมันเป็นรายการที่หนักอยู่แล้ว แล้วยิ่งเตะถี่ด้วย มันก็ต้องโฟกัสนัดต่อนัดอะครับ มันอาจ วางแผน ในระยะแบบ สามสี่ นัดอะมันก็ยาก ไหนจะต้อง เดินทางไกล ด้วยสภาพร่างกายความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยครับ แล้วขอมองทีละนัดครับ
อยู่กับทีมมาเนี่ยตั้งแต่ปีอะไรนะสิบแปด ผ่านผู้เล่นมาหลายคนแล้วอ่ายกตัวอย่างสามคนนี้ที่ที่ทำให้เราเราคิดว่าเราเล่นกับเขาแล้วเราพัฒนาตัวเองในทีมเรา
ตอบได้หมดเลยไหม ผมว่าสามคนไม่พออะ
อ่า
ผมก็ผมก็ว่าทุกคนนั่นแหละครับที่เข้ามา
ได้
เอ่อที่ที่เข้ามามีส่วนร่วมหรือมาฝึกซ้อมอะไรเงี้ย ทุกคนต่างก็มีศักยภาพของตัวเอง ในแต่ละคนในแต่ละตำแหน่งในแต่ละหน้าที่ ก็ เอ่อ ประโยชน์อะมันก็ได้ สมมุติว่าเราเราเราดูคนเนี้ยทักษะมันเป็นยังไง การเคลื่อนตัวการกลับตัวอะไรเงี้ย เราก็ ศึกษาเขาแล้วก็บางทีอาจจะ เรียนรู้จากเขาด้วยซ้ำไป ในในบางจังหวะในบางครั้ง
แล้วเราเคยสอนไอ้พวกเขาเรียกเด็กๆไหมในทีมเราเคยหรือว่ามีเด็กมาถามอะไรเราไหม
ส่วนน้อยครับ ถามแต่ว่าสอนไหมมี มีบ้าง ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เรื่องพวก การเลี้ยงบอลหรืออะไรอย่างงี้หรอก แต่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ เล็กๆน้อยๆ การ first touch หรือว่าการแบบว่า การขยับตัวอะไรเงี้ยครับ ว่าทำยังไงให้มันได้เปรียบหรือ การจะรับบอลยังไงไม่ให้คู่ต่อสู้มันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ เป็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ของตัวผมอะ
ท้ายแล้วฝากถึงแฟนๆหน่อยที่แบบสนับสนุนปริ้นมาจนถึงร้อยนัดเนี่ยอ่า
ก็ขอบคุณ สำหรับคนติดตามทั้งแฟนบอลของ บี ยู แล้วก็ส่วนตัวผมด้วยครับ ก็ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ True Bangkok ก็นัด ผ่านร้อยนัดมาแล้ว ก็ดีใจครับที่ได้อยู่ได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้ที่ได้ มีโอกาสรับใช้ แล้วก็หวังว่า ในปีนี้ครับพวกเราจะ อยาก จะได้แชมป์สักแชมป์หนึ่ง คือมอง มองเป้าหมายไว้ก่อนสักแชมป์หนึ่งครับ แล้วก็ จะทำผลงานในนัดต่อนัดให้ดีให้ดีที่สุด ณตอนนี้ที่เราที่เรายังยังยังอยู่ในเส้นทางนะครับ ก็ฝากแฟนบอลนะครับมาช่วยช่วยกันเชียร์ด้วยครับ เพราะว่าเราก็ต้องการกำลังใจจากแฟนบอลครับ เพราะว่ามี มีอีกหลายนัดครับ แล้วก็ อีกหลายนัด แล้วก็ต้องการกำลังใจมากๆครับที่สนามของเราครับ
ปิดท้ายไฮไลท์การทำประตูในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดย True Bangkok United เปิดบ้านพบกับสุโขทัย เอฟ ซี และ บี จี ปทุมยูไนเต็ด มาดูกันว่ามีใครทำประตูได้บ้าง
มิวรอด้วยนะมิว รอด้วยนะ
You don't stop the fight. You don't stop the fight. One more time. Mental is strong. Let's go one more time. Huh? One, two, three.
<laughs>
ตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบสาม สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดรุ่งรัฐภูมิจันทึก สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบ สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบสาม
สำหรับ True BUFC สองพันยี่สิบสามทับสองพันยี่สิบสี่ อี พี สิบสี่ สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ